สวัสดีค่ะ มาพบกันกับช่องสวนขวัญข้าวนะคะ วันนี้เช้าวันหยุดนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ มีเวลาว่างจากการทำงานนะคะ แวะมาชมต้นไม้สวยๆร้านเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ต้นแรกกันเลยค่ะ นี่นะคะต้นแรกตัวนี้นุ่นมีต้นเดียวนะคะ นุ่นได้เข้ามาเพิ่มนะคะ ตัวใหม่เนาะ ตัวนี้นุ่นได้มาครั้งแรกนะคะ น้องมีชื่อว่า Snow White ค่ะ Snow White ก็คือใบของเขานะคะ นี่ ใบของเขานะคะ จุดเด่นก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลยค่ะ นี่ขาวเกือบทั้งใบเนาะ แล้วก็จะมีสีเขียวค่ะ ลำต้นก็จะเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นุ่นมีต้นเดียวนะ ตัวนี้นุ่นให้ราคาอยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนรับได้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่า Snow White นะคะ อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วเลยนะ ต้นไม่เล็กนะ ต้นนี้เนาะ ราคา ไดมอนด์นะคะ ไดมอนด์เนาะ ใบจะมีตำหนิตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะ ปกตินุ่นขายอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบ นะคะ ตัวนี้วันนี้นุ่นให้ไปในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีตำหนินะคะ แล้วก็เหลือต้นเดียวด้วยเนาะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ฟอร์มสวยๆแบบนี้เลยนะ ตัวนี้นุ่นให้ในราคา สามร้อยห้าสิบ นะคะ ต่อมานะคะเป็นกวักกัลยานะคะ นี่เหลือสองต้นสุดท้ายนะ นี่เนาะ ตัวนี้นะคะ กวักกัลยานะคะ เอาไปในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทพอนะคะ สวยมากเลยนะ ต้นนี้ลักษณะใบของเขานะคะ จะเป็นแบบบิดๆแบบนี้เนาะ แล้วก็สีแดงๆแบบนี้เลยอะ ตัวนี้นะคะ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กวักกัลยานะคะ ใครยังไม่มีสะสมนะ นุ่นแนะนำเป็นตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูทางนี้กัน ตัวนี้นะคะเป็นฉัตรมงคลนะ พี่ๆท่านใดนะคะกำลังมองหาต้นฉัตรมงคลนะคะ วันนี้นุ่นมีเข้ามาให้พี่ๆได้เลือกแล้วเนาะ ตัวนี้นะคะต้นแรกเนาะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ฉัตรมงคลนะ นี่ สวยนะต้นนี้ แล้วก็จะมีตัวหนึ่งจะเป็นตัวพิการหรือตัวกายนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ใบก็จะเป็นแบบนี้เลย ถ้าตัวนี้นะคะ นุ่นขอในราคา สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ตัวนี้ใครที่กำลังสะสม อ่า ไม้กลายนะคะ แนะนำเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ฉัตรมงคลกลายนะคะ สามร้อยแปดสิบ บาท ต่อมาค่ะ จะเป็นกวักนำโชคหรือกวักมหามงคลนะคะ จะคล้ายๆกับกวักกัลยานะ แต่กวักกัลยาค่ะ ใบเขาจะเป็นออกแดงเนาะ ตัวนี้ใครชอบไม้เขียวๆแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นนะคะ ราคาดีมากๆเลยนี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เอง เราก็ได้ฟอร์มแบบนี้เลยนะคะ แต่ตัวนี้จะอยู่ในกระถาง ห้า นิ้วนะคะ พี่ๆได้ไปก็นุ่นแนะนำไปเปลี่ยนใส่แปดนิ้วนะ หรือใส่ สิบเอ็ด นิ้วก็ได้นะ นี่ ฟอร์มเต็มเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ นุ่นมีจำนวนอยู่นะคะ ตัวนี้ <coughs> ต่อมานะคะ ตัวนี้จะเป็น เอ่อ ลูกล่ำซำนะ พี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่ทันรอบล่ำ ลูกล่ำซำไซส์เล็กรอบที่แล้วนะคะ รอบนี้นุ่นมีมาให้แล้วนะ นี่เลย ใบสีชมพูแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นุ่นให้ไปในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ พี่ๆท่านไหน เอ่อ อยากได้ไซส์เล็กๆนะคะ นุ่นมีมาให้แล้วนะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ นี่นะคะ ต่อมาทรัพย์ทวีคูณค่ะ พี่ๆท่านไหนจองไว้นะคะ นุ่นอาจจะไม่ได้โทรไปบอกนะคะว่าสินค้ามาแล้วนะคะ เผื่อดูคลิปนี้เนาะ ตัวนี้ทรัพย์ทวีคูณนะคะ อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สวยมาก นี่ค่ะ หนึ่งกระถางก็จะมีประมาณสองต้นนะคะ ต่อมาแดงมงคลนะคะ พี่ๆท่านไหนรอแดงมงคลไซส์เล็กเนาะ นี่ นี่ค่ะ อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วเหมือนกัน หนึ่งกระถางก็จะมีประมาณสองต้นนะคะ ตัวนี้เอาไป หนึ่งร้อยสามสิบ บาทพอนะคะ แดงมงคลนะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทค่ะ ต่อมาเป็นซันดอปนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกลายนะคะ หรือตัวเหลืองนั่นเอง ตัวนี้เอาไป หนึ่งร้อย อันนี้หลุดจองบ่อยมากเลย นุ่นให้ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ พอ ปกตินุ่นขาย สองร้อย นะ เนี่ยค่ะ ให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พอเนาะ แล้วก็จะมีตัวนี้ <coughs> ดวงพารวยนะคะ ปกตินุ่นขายอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ เนาะ ดวงพารวย พี่ๆท่านไหนรับวันนี้เอาไปในราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีไปเลยค่ะ นี่นะคะ ดวงพารวยนะคะ นุ่นมีลิปสติกไทยด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจลิปสติกไทยนะคะ ปกตินุ่นจะขาย สี่ร้อยเก้าสิบ เนาะ แล้วแต่ว่าหลุดจองมา เดี๋ยวนุ่น เดี๋ยวนุ่นจะถ่ายรูป เอ่อ ลงในช็อตให้ชมนะคะ นุ่นไม่ได้ติดมาด้วยเนาะ อยู่อีกร้านหนึ่งเนาะ อ่า นุ่นจะให้ในราคาแค่ สามร้อยห้าสิบ รวมส่งพอ หลุดจองมาสองต้นค่ะ ตัวนี้เป็นลูกเบนะ พี่ๆท่านไหนสนใจลูกเบนะคะ ตัวนี้ก็หลุดจองมา นี่มีตำหนินะ ตัวนี้แต่ก่อนนุ่นขายอยู่ที่ พันห้าร้อย นะคะ หลุดจองมานะคะ อยู่ในกระถางสีขาวแบบนี้เลย นุ่นให้ราคา หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคาขาดทุนไปเลยนะพี่ๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ นุ่นให้ราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ <coughs> ต่อมานะคะ จะเป็น อ่า กุมารดำเรียกทรัพย์หรือแบล็คคาร์ดินันนะคะ ตัวนี้เอาไปในราคา หนึ่งร้อย สามสิบ บาทพอค่ะ ตัวนี้เนาะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะ อยู่ในกระถางแปดนิ้วนะคะ แล้วก็จะมีกุมาร กุมารทองนะคะ แล้วก็จะมีกุมารแดงนะ นุ่นให้ราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดู <coughs> อัญมณี อ่ะ ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นออร่าส้มนะคะ ออร่าส้มเนาะ เสียงอาจจะเพี้ยนเพี้ยนนิดนึงนะคะ พอดีนุ่นไม่สบายเนาะ ตัวนี้เนาะ ออร่าส้มตัวนี้สวยมาก ปกติ หนึ่งร้อย บาทวันนี้ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เอาไปแค่ราคา แปดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ อยู่ในกระถาง ห้า นิ้วสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โปรโมชั่นนะคะ พี่ๆท่านไหนรับไปขายนะคะ สนใจรับ <coughs> สิบ ต้นนะคะ ปกติ สิบ ต้น ก็จะอยู่ที่ แปดร้อย นะคะ นุ่นให้ในราคา เอ่อ หกร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนรับ สิบ ต้นเนาะ ตัวนี้ค่ะ ต่อมานะคะ จะเป็นตัวนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นออร่าส้มเหมือนกันค่ะ แต่ว่าจะอยู่ในกระถางแปดนิ้ว ตัวนี้นุ่นขอราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตัวนี้เนาะ จะใหญ่กว่าตัวนี้ แต่ตัวนี้สีจะสวยกว่านะคะ พี่ๆท่านไหนรับไปขายนะคะ นี่ค่ะ นุ่นให้ราคาพิเศษไปเลยเนาะ สิบ ต้น เมื่อกี้บอกไปกี่บาทเนาะ ลืมนะคะ เผื่อโปรโมชั่นให้ค่ะ เพราะว่าเหลือไม่เยอะแล้วเนาะ ต่อมาค่ะ อันนี้เป็นกานัทนะคะ เป็นไม้ส่งออกเหมือนกันค่ะ มีอยู่สองต้นนะ นี่ค่ะ ใบก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะพี่ๆ ตัวนี้เอาไปในราคา สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ กานัทมีสองต้นนะคะ เป็นไม้ส่งออกเนาะ นี่นะคะ แล้วก็จะมี อืม ตัวนี้ค่ะ เป็นกวักมหามงคลไซส์ใหญ่เนาะ เมื่อกี้นุ่นมีไซส์เล็ก ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แต่ตัวนี้เป็นโฟมกอเนาะ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ อยู่ในกระถาง สิบเอ็ด นิ้วแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะมีลูกล่ำซำไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนอยากได้ฟอร์มใหญ่ไปก็แนะนำเป็นไซส์นี้เลยค่ะ สองร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็จะมี ตัวนี้นะคะ เป็นคทาทองนะ เอาไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ จะเป็นตัวนี้เป็นหยก หยกจักรพรรดินะคะ ราคาหยกจักรพรรดิเนาะ ตัวนี้เอาไป หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ เพราะว่าเขามีตำหนิแบบนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็มีโคตรรวยนะคะ หรือ ตัวนี้จะเป็น นี่ค่ะ ลม ตัวนี้นะคะ โคตรรวยหรือ <coughs> นี่นะ เรดคองโกนะคะ ตัวนี้เอาไป สองร้อยห้าสิบ บาทพอค่ะ แล้วก็จะมีไม้ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวนุ่นพาไปดูเนาะ พี่ๆท่านไหนก็สนใจนะคะ ตัวนี้เป็นพาตาสนามซิเวอร์นะคะ เป็นไม้เนื้อเยื่อเนาะ ไซส์แบบน่ารักดูแบบนี้นะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อย บาทนะคะ พาตาซานัมซีเวอร์นะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีราเงินนะคะ ราเงินก็อยู่ที่ แปดสิบ บาทนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ แล้วก็จะมีเดลีประกายดาวค่ะ เดลีประกายดาวจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ใครเป็นชอบไม้ฟอกอากาศนะคะ นุ่นก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลย แล้วก็จะมีเฮงเฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงเฮงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ สวยมากดูใบนะคะ ใบสีแบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ <coughs> นุ่นจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่พี่ๆท่านไหนที่รับตำหนิได้นะ มีเป็นประมาณนี้นะ มันจะมีแบบนี้อยู่สี่ต้นนะคะ เอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ปกตินุ่นขายหนึ่งร้อยยี่สิบเนาะ นุ่นมาเซลล์ราคาพิเศษให้เลยแล้วกันนะคะ แล้วก็จะมีแสงจันทรานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ นุ่นจัดโปรโมชั่นให้นะคะ เพราะเหลือแค่สี่ต้นเนาะ <coughs> ค่ะ แล้วก็จะมีเศรษฐีใหม่นะ เศรษฐีใหม่ก็หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ นุ่นจะมาอัปเดตต้นไม้ให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ